หิวข้าวนำสิเด้
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ตุ๊กกี้ทำอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนที่น่ารักทุกคนนะคะ
วันนี้ตุ๊กกี้จะพามาเก็บบลูเบอร์รี่
มาบลูเบอร์รี่
อันนี้คือบลูเบอร์รี่นะครับว่าแม่นมันเบอร์รี่เด้อมื้อนั้นเขียนผิดป้าขึ้นหน่วยไงครับแท้ อู
มันได้น้ำได้ในก็จังซี่ล่ะคือคนนั่นล่ะ
้ โอ้โห คือคนเลยบัดทีโอ้หน่วยใหญ่อีหลีเด้องานนี่
มันได้กินน้ำเนาะ
อืม มื้อนี้ก็ เฒ่าแก่พาไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ เฒ่าแก่เลี้ยงขอบคุณ ขอบคุณคนงานที่ ทำงานด้วยความตั้งใจนะครับเนาะ ลูกน้องเองก็ขอบคุณเฒ่าแก่ เฒ่าแก่ก็ขอบคุณลูกน้องไปกินพึ่งมาครับมื้อนี้ตุ๊กกี้แต่งตัวสวยมากเลย <laughs> บ่ได้แต่ บ่ได้แต่งตัวสวยๆแบบนี้มา ตั้งแต่มาแต่บ้าน <laughs> นี่คือสวย
ชุดเฮ็ดงานชุดเฮ็ดงานกับชุดไปเที่ยวอันเดียวกัน
อันเดียวกัน สุดเดินงานครับสุดเดียว เพราะว่าบ่ได้ไปเที่ยวไสเที่ยว
บ่มี เพราะว่าบ่มีชุดเฮ็ดงานบ่มีชุดเที่ยว
อันเดียวกันเบิดเลย
อันเดียวกันเบิด
ผัวกับเมียนุ่งนำกัน <laughs> อืมโอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เฒ่าแก่เพิ่นก็ขอบคุณนะครับเพราะว่าลูกน้องทำงานตั้งใจแล้วก็ บอกว่าผมนี่มาช่วยทุกอาทิตย์ ก็ขอบคุณสนองด้วยที่มาช่วย ทุกชูมาเรว่าซั่นชูมานั่นก็คือวันหยุดนะครับผม แล้วก็ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งคือว่า ได้ยินข่าวว่าเฒ่าแก่อยากคืนเงินให้เออก็ดีใจอยู่อันนี้ นะครับเฒ่าแก่จะคืนเงินให้คืนให้ทั้งผัวทั้งเมียนะครับผม ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆปีนี้ตุ๊กกี้รู้สึกว่าเฒ่าแก่จะคืนเงินให้สองเที่ยแล้ว <laughs> เพราะว่าทำงานคนเดียวครับพี่น้อง เฮาใหญ่ๆสองเฮาเฮ็ดคนเดียว แล้วเฮ็ดงานนี่ก็บ่ได้เกี่ยวกับเวลาเด้บางที ลงงานก็ลงงานก่อน
ลงงานก่อนลงงานสวยแล้วแต่เลิกก่อนเลิกช้าก็แล้วแต่
ซ้ำเฮ็ดของเจ้าของ
แล้วแล้วแต่
สถานการณ์
สถานการณ์
แล้วแต่งานเว้าง่ายๆว่างานมันเป็นตาแล้วก็เฮ็ดให้มันแล้ว มันค่ำมันมืดก็ต้องเฮ็ดถ้ามันบ่นั่น แล้วตอนเช้านี้
แต่ว่าก็ปกติแล้วว่าก็เลิกตามปกติแล้วว่า
ก็เลิกปกติ
เกินก็บ่เกินหลายดอก
อืม อืม แต่ยามเช้านี่บางมื้อก็ ที่จริงโรงงานแปดโมงแต่ว่าเจ็ดโมงครึ่งก็ไปแล้วต้มกาแฟกินแล้วก็เฮ็ดงาน
สี่สิบสี่สิบกว่าซ้ำแล้วสวยแล้วก็ได้สองโมงพุ่นละ
อืม
บ่เฮ็ดหยังแล้วสองโมงคือเก่า
เฒ่าแก่เพิ่นก็เลยเห็นว่าลูกน้องนี่ ทำงานตั้งใจ
ตั้งใจเฮ็ดงานก็ว่า <laughs> เว้า
เออตั้งใจเฮ็ดงาน
เว้าโตด
ข่อยว่าอิหยังว่าหั่นเหรอ
ทำงานตั้งใจ
โอ้ <laughs> <laughs> บ่เมาแล้วบ่
เมาสงสัยเมา
มื้อนี้เฒ่าแก่เลี้ยงมักกะลี <laughs>
เมามักกะลี
โอ้ยเฒ่าแก่ก็โอ้บ่ได้กินมานี่โดนแล้วเด้ เพราะว่า เพิ่นก็รู้ว่าเราบ่กินว่าลูกน้องบ่กิน
สงสัยสิอยากให้นั่นละมันมีแนวเว้าละอยากพาไปกินลูกน้องว่าสิบ่ไป
อืมเพิ่นพาไปเลี้ยงเพื่อที่จะเว้าเรื่องนี้ล่ะ นะครับ เพื่อที่จะไปเว้าเรื่องค่าแรงนำแล้วก็ไปขอบคุณบอกว่าไปขอบคุณโคมาโวว่าซั่น เพิ่นอยากขอบคุณลูกน้องที่ลูกน้องนี่ตั้งใจทำงาน ว่าตุ๊กกี้นี่ตั้งใจทำงานตุ๊กกี้ทำงานคนเดียว ตุ๊กกี้เมื่อยแต่สนองมาช่วยวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ตุ๊กกี้ก็ ก็บ่เมื่อยแล้วก็ตุ๊กกี้ก็เชมีซอว่าซั่นว่า <laughs> ตุ๊กกี้ก็มีความสุขมีได้เว้าได้จาเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น
เอาเขาบ่ดึงซอยดิบัดนี้
หือ
ดึงซอยแหน่มันสิแล้วไว้มันสิคำจากเด้อมันสุกเบิดแล้วนี่เห็นบ่มันสุกเป็นพวงแล้วนี่
อืม ใส่ตะปาก อืม อุ้ยหลายคักพี่น้อง
สุกเป็นพวงแล้ว
นี่เบิ่งดูนี่พี่น้องอันนี้คือบลูเบอร์รี่นะครับบลูเบอร์รี่ของแท้นะครับไม่ใช่มันเบอร์รี่นะครับผม คลิปก่อนต้องขอประทานอภัยด้วย นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยงานงานเกาหลีมันมันกะแล้วแต่ไปอยู่ไสกะ
เก็บไว้ถ้าแบ่งให้เฒ่าแก่กินนำ
อืมเฒ่าแก่กับลูกน้องว่ามาเก็บก็บ่กินละอยู่กับต้นก็บ่เก็บกินจักเที่ยเดะให้แต่ลูกน้องเอาไปสู่กิน ถามกินก็บ่เป็น
ได้
<laughs>
สิได้สิได้แบ่งให้เราไปกินบ้านนำ
ถามกินก็บ่เป็น มีแต่ลูกลูกน้องเอาไปสู่กินเฒ่าแก่ก็ได้อยู่กับต้นก็ดี
บ่เอาไปกินก็บ่ได้กินเลย
บ่เอาไปกินก็บ่กินน้ำมื้อนั้นบ่ถามกินจักเที่ยลูกน้องบ่เอาไปก็บ่กินละ
บ่ได้กินติ
ลูกน้องเอาไปแล้วกินอยู่ผู้เดียว <laughs> มื้อนี้มีแต่เฒ่าแก่กินน้ำ ก็บ่กล้าถามกินนำลูกน้องเด้โอ้ยจักแนวใดเฒ่าแก่ก็เป็นคนเกรงใจคัก เราก็เป็นคนดีคนหนึ่งแหละพี่น้องเฒ่าแก่นี่ก็ยอมรับว่าแกเป็นคนดีเป็นคนใจใจดีผู้หนึ่ง แล้วก็เห็นความตั้งใจของลูกน้องว่าลูกน้องควรตั้งต้องตั้งใจเฮ็ดงาน นะครับเฮ็ดงานดีกับมันก็เว้าเขาแล้วว่ามื้อนี้เฮ็ดงานดีตุ๊กกี้ทำงานดีสนองทำงานดี ก็เลยมาเลี้ยงขอบคุณที่จริงก็พาไปเลี้ยง หลายเที่ยแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
อืม ที่
แต่ลูกน้องบ่อยากไป
ลูกน้องบ่อยากไปปฏิเสธไปตั้งหลายรอบแล้วเพราะว่าคือความหมายว่ามัน คือว่าแหละเนาะเฮาเฮากินบ่ถนัดคือเพิ่นเนาะ
อืม
อืม
ความถนัดเฮาเนาะ
เว้าตรงๆว่าลูกน้องก็ อยากปฏิเสธอยู่เพราะว่าแกชวนหลายรอบแล้ว ลูกน้องเอาไปก็ซื้อแนวมาให้กินติบัดนี้
ขนาดว่าบ่ไปแล้วเด้มื้อนี้
มื้อนี้อุตส่าห์ปฏิเสธแล้ว
เออยังมาชวนอีกยามมื้อแลงก็เลย
เพราะว่าเพิ่นเอ่อที่ไหนใดเพิ่นมีแนวอยากเว้า
ก็เลยว่า ก็เลยไป
อืมเพิ่นมีแนวอยากเว้าเพิ่นว่าอยากขอบคุณลูกน้อง แล้วก็เลยเว้าเรื่องว่าจะขึ้นเงินให้ ผมบ่ได้หลายคือเพิ่นดอกผมบ่ได้มื้อละ สามพัน สี่พัน คือหมู่เพิ่นดอก มื้อละ สามพัน ผมก็บ่ได้ดอก นะครับแต่ว่าผมสิได้อยู่มื้อหนึ่งนี่ประมาณถ้าเพิ่นขึ้นให้ก็สิได้อยู่สอง สอง สองพันบาท แปดหมื่นก็สิได้อยู่ประมาณ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย บาทต่อวันประมาณนี้นะครับถ้าผมมารับจ็อบ อยู่นี่นะครับ นะก็สิขึ้นในตุ๊กกี้นำ นี่แหละ ผมผมเชื่อเลยนะครับว่าทำดีได้ดีเด้อ เฮาเฮ็ดงานนี่เฮาบ่เอาเปรียบเฒ่าแก่ ทำงานบ่เคยเอาเปรียบเฒ่าแก่บ่เคยเอาเปรียบเรื่องเวลาบ่เคย บ่เคยอู้บ่เคยหยังเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆจนจนเฒ่าแก่บอกให้พัก เฒ่าแก่พะบ่บ่ บางทีตุ๊กกี้อยู่ผู้เดียวฮอดบ่พักเลยบ่เฮ้ย
อืมบ่พักบ่เคยพัก
ตุ๊กกี้อยู่ผู้เดียวนี่บ่ค่อยพักซ้ำนะเฮ็ดไปเรื่อยจนเฒ่าแก่นำเอาขนมไปสู่กินบ่ เฒ่าแก่เอื้อนลูกน้องเซาเอา น้ำเอ็มลงเอ็มร้อยอ้วนเอ็มห้าร้อยไปสู่กิน อืมนี่แหล้วก็จังซี่แหล้ว
มันก็อยู่ได้นำ
เออก็ก็อยู่ได้ด้วยว่า ต่างคนต่างเห็นใจกันเว้ยเนาะ นี่การทำงานนี่เฮาบ่เอาเปรียบเขาเพิ่นก็บ่เอาเปรียบเฮาเพิ่นก็เพิ่นก็เข้าใจหมดล่ะ เพราะว่ามันก็มีข่าวมาว่าอ่าอิหยัง บางทีเขาว่าคนเกาหลีเขาก็บ่บ่ค่อยชอบ คนไทย แต่ว่ามันก็หลายสาเหตุล่ะ
อืม
เฮาเฮาเฮ็ดดีเฮาปฏิบัติดีมันก็ มันก็อยู่ที่ตัวเฮานำบางทีนะครับผมอันนี้ผมก็บ่ได้ว่าผู้ใดดอกนะครับนี่คือเว้ากันตาม ตามความเป็นจริง ถ้าเว้ากันตามตามความจริงก็คือว่าการวางตัวของเฮานำนะครับ การวางตัวการเว้าการจากับเฒ่าแก่เอ่ยจั่งซี้มันมันก็มีผลคือกันนะครับ เฮาเป็นต่างชาตินี่เฮาสิไปแข็งกระด้าวใส่เขาบ่ได้ มีหยังเฮาก็
เฮามาหาเงินเนาะ
อือเฮามาหาเงินเฮาต้องอ่อนใส่เขานะครับผมอ่อน
จั่งใดมันก็อย่างขี้ร้ายจั่งใดมันก็ได้หลายกว่าอยู่บ้านเฮา
อืม
ก็คิดส่ำนั้นล่ะ
มื้อละพันกว่าบาทเนาะเฮ้ยเนาะ
เออโดนสู้เอา
เอาอยู่อยู่
บ่เฮาบ่ได้หลายคือเพิ่นแต่ว่าเฮา
เออ เอาความ
มันอยู่แบบสะดวกสบายบ่ได้
สบายใจนำ
เอออยู่ความสำบายใจ
<coughs> อยู่ความสบายใจนำนะครับผม ก็อยากฝากพี่น้องคนไทยเฮาผู้ใดมีโอกาสได้อยู่แล้วในเกาหลีนี่พยายามอยู่ให้ได้นานที่สุดนะครับผม การที่สิอยู่ในเกาหลีอยู่ได้นานก็คืออยู่ให้เป็น
เอ้า
อืมอยู่ให้เป็น
มึงดูพุ่นน่ะ
เออไปกินส้มไปกินส้มจั่งซั้น อยู่ให้เป็นไปไสมาไสก็ให้ระมัดระวังเอาบางคนก็ไปบ่ระวังก็ ก็มีสิทธิ์นะครับผมถ้าไปอยู่ในจุดที่มันเสี่ยงนะครับเด้ออันนี้ก็ แนะนำพี่น้องคนไทยเฮาจักหน่อยนะครับโอ้ยหักจ้อยหน่วยดิบ อยู่ก็อยู่ให้เป็นไปก็ไปให้เป็น มันอันไม่มีพอดำพอดีอันใดก็ได้นะครับพี่น้องเขาเขาเขียนเฮาเองดอกเขาแก่เขาจะเขารู้ บ่แม่นเขาเบิ่งคนว่าเป็นคันเขาได้ฮักเขาฮักคักคนบ้านนี่
เขาเบิ่งเพิ่นเบิ่งล่ะเพิ่นเบิ่งการทำงานของเฮาล่ะ
เออเบิ่งเพิ่นเออ
เพิ่นบ่ได้เพิ่น
การทำงาน
บ่แม่นว่าเพิ่นบ่อยู่แล้ว เพิ่นบ่รู้เด้
งาน เออเพิ่นรู้มาเพิ่นมามาเบิ่งงานเลยแม่นบ่เฮ้ย
ว่าเฮา เออเพิ่น ลองเบิ่งงานนี่แหละเพิ่นบ่ได้นั่นเด้เพิ่นบ่
อืม เพิ่นบ่มาถามเฮาดอกว่าเฮ็ดได้น้อยได้หลายเนี่ย
บ่เพิ่นบ่ถาม อืมเพิ่นบ่ถามแล้วเพิ่นบ่เว้าเขาเบิ่งงานอย่างเดียว
เขามาเบิ่งงาน เออ ตุ๊กกี้นี่งานนี่พลาดน้อยมากขนาดเว้าเว้ากับเขาบ่ค่อยรู้เรื่องบ่ค่อย
บ่รู้เลยล่ะ
เว้าก็รู้อยู่แต่ว่าเว้าเป็นถ้อยเป็นคำนำเพิ่นบ่ได้
ก็คือว่าบ่รู้บ่รู้เพิ่นว่าแต่ว่าในการทำงานที่เฮา
เฮาเคยเฮ็ด
เฮาเฮาเคยเฮ็ดเฮาเฮาสิรู้ของเฮาเองนะ
เฮาจำเอาอันอันสิ่งที่เฮาเคยเฮ็ด
สิ่งที่เฮาเคยเฮ็ดเฮาสิรู้ของเฮาเอง
เพิ่นบอกนี่
เพราะว่าเฮาฟังเพิ่นบ่รู้เรื่องอยู่แล้ว
เพิ่นบอกแทบบ่รู้เรื่องเลยแต่ว่า เฮ็ดงานผิดพลาดน้อยมากเพราะว่าถ้าบ่เข้าใจอีหลีตุ๊กกี้จะให้เพิ่นพาไปแม่นบ่เฮ้ย ให้เพิ่นพาไปไปไปบอกกับกับหน้างานเลย
อืม
มันก็เลยเกิดการผิดพลาดน้อย นะครับ
อันใดเฮาบ่เข้าใจเฮาก็ถามเพิ่นเอาล่ะ
อืม เพราะ คือจังพ่ออ้วนเนาะคันอันใดที่เฮาสงสัยเราสิพาเฮาไปเบิ่งเลย
อืมแล้วอันใดเฮาบ่รู้เราสิไปเบิ่งงานเลยฮอดหน้างานเลย
อือ เพราะว่า เพิ่นบ่ค่อยอยู่
อืม
เฒ่าแก่บ่ค่อยอยู่นะ ปล่อยให้ตุ๊กกี้อยู่ผู้เดียวเลยเฮ็ดงานนี่บางมื้อนี่เฒ่าแก่ที่อยู่เฉพาะตอนที่ผมมาแค่นั้นล่ะเพราะว่า แกจะมาเร่งเร่งงานนี่งานตอนที่ผมอยู่เพราะว่ามันต้องได้สมดินสมหยังนี่แกต้องมาช่วย แต่ถ้าผมบ่อยู่นี่ วันธรรมดานี่เฒ่าแก่จะปล่อยให้ตุ๊กกี้ทำงานผู้เดียวงานงานก็จะเป็นงานที่มัน บ่ได้ใช้กำลังหลายเนาะแม่นบ่ งานที่มันใช้กำลังนี่ แกจะอยู่นำเพราะว่าแกอยู่ช่วย อยู่ช่วยขนของขนหยังช่วย สมดินสมหยังนี่นะครับพี่น้อง นี่ล่ะเกาหลีน่ะผมสิบอกให้ถ้าเขาได้ ถูกใจผู้ใดแล้วนี่โอ้ยผมบอกเลย เขาบ่แพงกับเฮาดอกมีหยังเขาก็ซื้อมาสู่กินตุ๊กกี้นี่แทบจะ ห่วยกับข้าวนี่ว่ามัน ห่วยบ่ได้ซื้อง่ายแล้วเท่าที่เราเอามาให้นี่
ได้ซื้อแต่เคียง
เออซื้อแต่แต่เครื่องปรุงเครื่องหยังเฮาล่ะเป็นนงเป็นเนื้อหยังเราก็ซื้อมาให้
ทำให้กินผู้เดียวบ่เบิดดอก
อืม คันตุ๊กกี้อยู่ผู้เดียวนี่คือบอกเลยว่าบ่ได้ซื้อดอกซื้อซื้อแต่เครื่องปรุงเครื่องหยังนะครับพี่น้อง ก็ถือว่ามื้อนี้ได้รับข่าวดี <laughs> ผมกะพี่เฮ้ยตัวนี้สุกเบิดเลยเฮ้ยมึงดู
อืม
นั่นน่ะดำเบิดเลยนี่เฮ็ดจังได๋เฮาสิเก็บหมดเอานี่เอามาตรงใส่เลยเฮ้ยเอามาตรงใส่เลยเอามา
เอามาเก็บอีก
เออมื้ออื่นมาเก็บอีกข่อยก็สิเอาไปนำเนี่ยอยู่ข่อยเอาไปงวดนั้นข่อยก็ไปสู่พันจังนิ่มกินนำอยู่
อืม มาเล่ากินน้ำ
ฝากเด้อพี่น้องคนไทยเฮาผู้ใดเฮ็ดงานก็ เขาเจ้าเป็นคนมักคนเฮ็ดงานดีคนบ้านนี้คันเขาเฮ็ดงานดีเขามักเขาฮักแล้วเขาบ่แพงว่าหยังกับเฮาดอก เรื่องค่าลงค่าแรงหยังต่างๆนี่เขาก็บ่แพง
แม่นว่าเพิ่นบ่นั่นหัวซาเพิ่นบ่รู้จักว่าเฮาเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยังเพิ่นรู้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เว้าเพิ่น
เออเขาบ่อีหลีเขาบ่เว้าดอกบ้านนี่นะเขาบ่ตำหนิไผมักง่ายดอก เขา เขาเบิ่งอยู่
คือบ่ถือ คือบ่ถูกใจก็คือบ่ถูกใจเด้
เออ
คือกันคือเฮานี่
คันบ่มักนี่มีตั้งแต่นั้น
เพียงแต่
ตะควักอย่างเดียว คันบ่นั่นคือนั่นเลยคันคันบ่โอเคนี่ โอ้ยเห็นเห็นแล้วล่ะอันนี้ก็ได้เอาสิว่างเลย
มันก็ย้านแต่เฮาหนี
อยู่นี่ย่านแต่ลูกน้องหนี มีแต่ว่าบ่
ย้านแต่เฮากลับบ้าน
บ่ให้ตุ๊กกี้กลับบ้านเด้อ ตุ๊กกี้บ่ให้กลับบ้าน ตุ๊กกี้ชาแหล
หาจุหมา
อืม
หาจุหมา <laughs>
คาจิมาตุ๊กกี้แทกุคาจิมามุคาตุ๊กกี้กลับไป <laughs> ได้เงินบ่หลายเนาะเฮ้ยแต่ว่าเราสำบายใจเนาะ
อืม
อืมคือถ้ามันเฮาไปเฮ็ดอาร์ไบก็แม่นเฮาเพิ่นได้เงินหลายอยู่แต่ว่าก็ได้เสียหลายอย่างคือว่านั่นล่ะ
อืมเราได้เสียทุกอย่างอันนี้เราบ่ได้เสียหยังจักอย่างเนาะ
เออเฮาบ่ได้เสียหยังค่าเน็ตค่าหยังค่าห้องค่าน้ำค่าไฟหยังเฮาก็บ่ได้เสีย
แต่เรา บ่ได้เสียหยังค่าอยากค่ากินก็ถือว่าส่ำ
อืม
บ่ได้ซื้อแล้ว
ขนมข้าวต้มนี่
ขนม
มีแต่บ่กินมีแต่เฒ่าแก่คุมกิน
บ่กิน น้ำข้าวต้มนี่ว่ามันโรงงาน
ว่ามาโรงงานขนมติตู้เย็นบ่ได้ขาดจักเที่ยอั่นน้ำ
บ่อยาก อ้ายคำเรามาเก็บตัวนี้ซอยกันนะคันเจ้ามาถืออันนี้มาข้อยสิเอาสองมือหูด
เอา เอารูดเลย
นี่
ดูครับพี่น้อง
มันเต็มมือพุ่นน่ะ
อืมเบิ่งดูพี่น้อง <coughs> ของแท้เลยนี่โอ้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
จะได้เก็บไว้ให้เฒ่าแก่นำ
อืม
ก็จะได้แบ่งให้เพิ่นไปกินบ้านนำ
กะ
เก็บไว้ให้เฒ่าแก่
เอาเจ้าหอบนี่นี่นี่ล่ะมาเว้าสู่พี่น้องฟังซื่อๆเด้อครับเด้อบ่บ่ได้มีอิหยังดอกมื้อนี้ก็รู้สึกว่าดีใจหลายเฒ่าแก่ก็ได้ขึ้นเงินให้สองเที่ยแล้วตุ๊กกี้ปีนี้เพราะว่าลูกน้องทำงานดีเพิ่นก็บอกกับผมแต่ใดแล้วว่าตุ๊กกี้ทำงานดีแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่บอกตุ๊กกี้ตรงๆหรอกบอกตุ๊กกี้ก็บ่รู้เรื่องว่าซั่นก็เลยต้องบอกลูกน้องอันต้องบอกผัวให้เว้าสู่ตุ๊กกี้ฟังนะตุ๊กกี้มุลามีแต่ว่าตุ๊กกี้มุลาเห็นเว้าตุ๊กกี้ก็มุลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ตุ๊กกี้บ่รู้ขอบคุณตุ๊กกี้กับมุลา <laughs> โอ้ยมาบอกผู้ผัวนี่ล่ะอืมก็เลยต้องพากันไปเว้ากันมื้อนี้ล่ะอยู่ร้านอาหารนะครับเพิ่นพาไปเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังครับผมก็มื้อนี้ก็มาฝากแค่นี้ล่ะก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องฟ้าวสิเก็บหมากบลูเบอร์รี่กันหลายคักสุกคักพี่น้องดกคักพุ่นน่ะขอบคุญขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมสนองวรรณษากับตุ๊กกี้ให้กำลังใจพวกผมสองคนมาตลอดนะครับผมก็ขอให้พี่น้องคนไทยอยู่ดีมีแรงร่ำรวยกันทุกคนผู้ใดที่กำลังสีมาก็ศึกษาเบิ่งดีๆเด้อครับเด้อเดี๋ยวนี้มันหลายอันหลายอย่างผมก็เว้าหลายก็บ่ได้นะครับเว้าหลายก็บ่ดีของมื้อนี้ก็ดีจังใดพากันศึกษาเบิ่งดีถ้ามากับ อี พี เอส นี่สอบมามันก็มีโอกาสได้มาอยู่นะครับก็มีโอกาสได้มาแต่ว่าถ้าจะมาแบบอื่นนี่ถามผมมาผมบอกได้ว่าผมบ่รู้เด้อครับเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับอยู่ดีมีแรงร่ำรวยกันทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ